ผมนี่อยู่กับปังปอนป่วนนะฮะ ตัวเหี้ยอะไรมา ไม่มีครับผม
ผีตาโขน
ครับ แดกครับ อ๋อลืมผักค่ะ ใส่เหี้ยอะไรเยอะ ไปครับ อาหารครับ งอก
ต้องเพิ่มอะไร
อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลย เพิ่มอะไรครับ อ๋อน้ำครับผม หรือ ผมต้องทำอะไรครับเนี่ย ต่อยผมบ้าครับ
อ๋อเอาน้ำ
อ๋อน้ำ อ๋อโค้กซีโร่ครับผม
อืม อืม
ไปครับ
ถึงยัง
แต่กูไม่นั่งก่อนครับกูกลัวครับผมนั่งข้างในด้วยค่ะ แม่ครับนั่งตรงอื่นครับ
มอยแบบใหม่ ชุ่มชื้นแต่ไม่มันเยิ้ม ให้ผิวเนียนนุ่มแบบโมจิ ใหม่ Garnier Dry Touch Cream ให้ผิวนุ่ม เด้ง ดูเนียนใส แต่ไม่มันเยิ้มต้องครีมโมจิ
เฮ้ย
Garnier Dry Touch
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ยหมา ผีมา ทีกูนั่งอย่างนี้แล้วกัดนะ เห็นหรือเปล่าแม่ตรงนั้นขาเห็นไหมแม่มันอยู่ตรงนี้แม่ดูจ้า
กูกลัวไอ้ด้วย แม่ไม่เห็นอะไรแม่นั่งเฉย
นั่งอย่างนี้ดีกว่าจ้า
ๆไม่มองแม่มองทีวี
ได้รับคำขอ
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
โอ้ ต้องนั่งรถไปส่งเหรอ ปฏิเสธได้ไหม
แม่นั่งลง
เฮ้ยนั่นมันไปยัง
การจะส่งถูกยกเลิก มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันตายอ่ะ
มันอยู่ที่ไหนอ่ะแม่ไม่เห็น
แม่ เหี้ย ชมพูแป๊ดเลยโอ้โห
Mie baksonya sama teh kotaknya satu, Pak.
Oke, harganya 19.000 ya.
ไม่มีอะไรผิดปกติ สั่งได้รับได้
เดี๋ยวไม่มีครับ น้ำ แม่ดูดิมีอะไรเปล่า
ดูที่ไหน
ดูรอบๆร้าน
ไม่มี
น้ำ โอ้ ตอนต่อไปแบบผักเกียว เปิดเพลงนะผม เออ
เลิกอะไรเนี่ยคะ
โย่
แท่นยังไม่โผล่
โย่
ตากผ้าก่อนไง
ขนมครับผมนั่งครับนั่ง
เดี๋ยวใส่จะ
นั่งสินะ
น้ำท่วมไหมรถฉันน่ะ
ตอนนี้คงไม่เข้าละเยอะๆ
เปิดเพลงไว้เป็นกำลังใจ ใคร แปลกๆนะครับทุกคน คุณจะหมุนหัวมาทำไมครับเนี่ย
ผีอะครับ
ว้ายเหี้ยเอ้ยมึงจะกรีดหาแม่มึงเลยนี่
ก็มึงเปิดเสียงดังเลย
ไอ้สัตว์
เล่นเกมผีอะ
กรีดทำไมมึงจะกรีดทำไม เคเพลงยังเปิดอยู่เมื่อกี้แม่กรีดได้รับคำขอจาก ไม่ปฏิเสธปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธปฏิ
ตอนนี้ไง นั่งลงเพื่อปฏิเสธ
นั่งแล้ว ไม่ มึงมาซื้อเองไม่เป็นเหรอ โอ้กูก็บอกว่ากูไม่ซื้อ กูต้องเอา แล้วกูก็เป็นคนกลัวผี กูเล่นเกมผีเพื่ออะไรวะ อยากเล่นนะ ยกเลิก เย้ ดูหนังดีเล่นเกมผี ถือมีดมาผม เขาถือบ้องข้าวหลามมาหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเขาจะกลับมาแน่ๆเลย เขาเป็นคนโรคจิต แถวบ้าน ลุกหนีแหละ ไม่งั้นมันพุ่งแน่ เด็กแว้นมา แม่เด็กแว้นมาแม่ตรวจ
Oke, harganya 19.000 ya.
โอเค
ปกติ
ปกติโอเคครับผม เอาเมนูเดิมทุกคนเลยนะเนี่ย เก่งสุดๆเลยอะมือนี่เมนูเดิม
เขาสั่งเมนูเดิม
นี่ ถุงครับผม ไว้ครับผมแล้วผมก็นั่งเหมือนเดิมครับเนี่ย
มานั่งกับแม่ทำไมล่ะ
โอ้แม่เอ้ย แม่ออกได้ไหมเนี่ยผมหนูอยากนั่งตรงนู้นนะ
ถ้าออกปุ๊บมันมาปั๊บทำไง CEO
CEO Shop
ไม่ เนี่ย
หัวหน้าโทรมา อ้าว CEO ไม่ใช่หัวหน้าโอเคครับ เฮ้ย100 ล้านบาท ไปแล้วเด้อ
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวแม่แป๊บนึงยังไม่เสร็จน้ำ ให้ยืนก่อน
เอาไปยัง
ยัง
ตอนไอ้นี่สิปิดประตูยัง เสร็จยัง
ผมขอไปกับคุณพี่ได้เปล่า แป๊บนึงนะ แย่งเลย รถกระบะหรือแท็กซี่วะนะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วคนหนึ่ง คนที่ขับรถมา
เข้าน้ำด้วยป่ะ
เอาด้วย
ไม่เห็นขึ้นอะไรเลยตรงน้ำอ่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวนั่งเร็วนั่งเร็วหนูจอง บ๊ายบายครับผมโอกาสหน้าเชิญใหม่อีก100 ปีพันปี ใครมาวะ
แบนด้วย
มาไปดูดิ ดูไหม เขาปกติมั้ง
ปกติ
ไอ้นี่ปกติ จะไม่พุ่งใส่กูใช่ โอเค34 บาท น้ำ
เข้าน้ำเหรอ
ผักชี เอาเส้นด้วยเหรอเอาผักชีอา
กินของเดียว
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
มันไม่ใช่ของ
รอบนี้มันจะไม่โผล่แห่มาแบบรอบเมื่อกี้ใช่ไหมมันกรีดเลย
ฟังถือดี
ละลายหมดแล้วเนี่ยกูเอาของเก่าเองออกมา
เฮ้ย ทุกคนเห็นเหมือนกันเฮ้ย มึงใคร ออกไปกูไม่ได้ขายมึง เห็นตามตาเลยกู เสียงอะไรครับ เอาแก๊งเด็กแว้น แล้วมันถอนหญ้าเลยครับ นักปั่นเอาเฮียนักปั่นจักรยานเฮ้ยอะไรวะ เอาเฮียถีบกู
อืม
เอาไอชิปหาย
กูก็ตายเหมือนกัน พอแล้วเลิก
กูไม่น่ามองหน้ามันเลยอะ
เลิกละเดี๋ยวเที่ยงแล้วพี่ค่อย อีก6 นาที
บ๊ายบาย